สูงอันนี้สองร้อยแปดสิบเท่าไหร่นะสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในช่องครับ Energy Bank นะครับทุกคนก็สำหรับคนที่เข้ามาแล้วครับทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวร้อยสิบทรงเชงนะครับของช่องเรานะทุกคนเดี๋ยวไปดูนะครับบักนมสดของเรานั่นเองครับมาเลยครับทุกคน เนี่ยทุกคนโฉมรถ ตอนนี้ที่มีอะไรมา เพิ่มขึ้นก็มีเบาะครับทุกคนที่สั่งมาใหม่แล้วก็อาร์มย่นนี่ทุกคนมาดูใกล้ๆอันนี้ก็โช้คความสูงอันนี้สองร้อยแปดสิบเท่าไหร่นะ จำไม่ได้ละนั่นแหละ
สองร้อยแปดสิบ
มันก็สองร้อยแปดสิบกว่าแหละเออแล้วก็ยางหน้าหลังนะทุกคน อันนี้ยางเป็นไซส์สี่สิบห้าทับเก้าสิบนะครับหน้าหลังเลยนี่นี่ เล็กอยู่ริวโอ้รถไม่ได้ล้างด้วย นี่แล้วก็นี่ทุกคนเบิกมาใหม่ มังกร แตกแล้ว <laughs> นี่แล้วก็ของดีบอกต่อ ท้ายบ้านโสครับทุกคนนี่ถ้าใครอยู่แถวบ้านผมก็พวกเกาะโพ ในเขตพนัสนะครับนี่ ก็ มีเงินจบแน่นอนครับ ก็เออ ไม่มีอะไรครับก็เต็บเครื่องห้าสามร่างเดิม กล่องเดิมครับทุกคนก็ชีวิตตอนนี้ ยังไล่ไม่จบครับทุกคนก็เลยเดี๋ยวหมกไว้ก่อนแล้วกันเออ ก็เดี๋ยวให้ฟังเสียงดีไหม ไม่ขี้เกียจให้ฟังเดี๋ยวคลิปหน้าแล้วกันวะโอ้ รถจะมีทรงมาทุกคนโหลดหน้าอันนี้โหลดไป สองนิ้วครับทุกคนแล้วก็ เออตัดโครงแค่เลาะตรงนี้เฉยทุกคนเอาดู เลาะแค่ตรงนี้ออก แต่เลาะไม่ค่อยสวยอะไรนี้ยังไม่ค่อยตั้งใจเท่าไหร่ แล้วก็โคตรคือ เออ แล้วก็มีนี่ทุกคนโช้ค เอส พี เอ็น ไอ้บอกบอกแล้วนี่หว่า โคตรเพี้ยน รถประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยว อัปเดตให้ทีแล้วกันตัดสเต็ปเครื่องก็ประมาณนั้นแหละ ทรงเชงของช่องเรานะครับทุกคนแล้วก็เออ ประมาณคันนี้ก็ไล่บีแปดห้าเหมือนเดิมทุกคนเออลืมบอก ไล่บีแปดห้านะนี่โคตรใสสายแม่ง สตาร์ทให้ฟังดีกว่าเออ เดี๋ยวหาไม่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 สตาร์ทให้ฟังอยู่ คาโบนะ สวนดอกมือสอง
เสียงเครื่องดังไปนะ
เป็นไงทุกคน เสียงเครื่องมันดังๆหน่อยนิดนึงอ่ะ เอ้ยเบิ้ลเบิ้ลให้หน่อยดิ เดี๋ยวผมให้พี่ลองเบิ้ลดู โอเคทุกคนระดับเครื่องก่อนแล้วกัน รู้สึกเสียงจะดังมากเลย นี่นี่ทุกคนเดี๋ยวให้ดูทรงรถ อีไม่สวยฝั่งเนี้ย ฝั่งนี้ละกัน นี่นี่ไงอะทรงรถ เยโดโคตรเท่แต่ผมว่ายังยังไม่สุดเท่าไหร่รถมันยังหนักอยู่ทุกคน ก็ สำหรับที่ใครที่ติดตามคันนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ผมด้วยนะครับ แล้วก็กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะทุกคน นี่เลย ประมาณนี้ทุกคน เดี๋ยวเจอคลิปหน้าแล้วกันสำหรับวันนี้ก็แป๊บนึงเดี๋ยวพี่ถือกล้องให้เดี๋ยวปิดคลิปก่อน โอเคทุกคนก็สำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับนี่ครับ เจ้าคนนี้เออนี่อย่างนึง บางเซะมองเทพนะทุกคนก็สั่งอะไรของเขามาใช้ก็ยังไม่บอกกันว่าสั่งอะไรมามั่งเดี๋ยวอัปเดตให้ดูอีกทีแล้วกันได้ได้ของแล้วแต่แต่ผมยังไม่ได้ใส่ทีนี้ก็เอาสติกเกอร์ติดไว้ก่อนเฟี้ยวครับทุกคน ก็ จบคลิปเลยแล้วกันนะก็จบไป กับคันนี้เลย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ กดกระดิ่งแล้วเพิ่มที่ทั้งหมดนะครับแล้วก็ <sighs> เหนื่อย ก็คอยรับชมคลิปใหม่แล้วกัน สำหรับวันนี้ก็วันสงกรานต์ด้วย เล่นน้ำมันอย่างเขาไม่ให้เล่นดีกว่าลืมไปเดินทางกลับบ้านปลอดภัยแล้วกันทุกคนทั้งไปทั้งกลับเลย ไว้ครับทุกคนก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ